ตอนนี้ทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังเข้าสู่ยุคใหม่ และตอนนี้ก็กำลังจูนเครื่องกันอยู่ ได้เสริมนักเตะมาไม่ว่าจะเป็นทิจานี่ไรเดอร์ แชกี เจมส์แทฟฟอร์ด และดอนนารุมา แต่ตำแหน่งที่ยังคงเป็นกังวลมากที่สุดในตอนนี้นั่นก็คือตำแหน่งแบ็คขวาที่มีนักเตะ 2 คนนั่นก็คือริโก้ ลูอิส ที่ผลงานในฤดูกาลที่แล้วทำผลงานได้น่าเป็นห่วง และมาติอุส นูเนส กองกลางที่เป๊ปจะมายืนแบ็คขวา ฤดูกาลที่แล้วทำผลงานได้ไม่ดีและไม่แย่ ถึงฤดูกาลนี้ตำแหน่งนี้ก็ยังคงน่าเป็นห่วง แม้ว่าคูซานอฟจะเล่นในตำแหน่งนี้ได้ดีก็ตาม แต่ล่าสุดก็เพิ่งมีอาการบาดเจ็บไปทำให้2คนนี้ยังคงเป็นน่ากังวลอยู่ครับ แต่ทว่าไม่กี่วันมานี้มีการรายงานจากเดโก้ผู้อำนวยการกีฬาของบาร์เซโลนาว่าในตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาแมนซิตี้เคยสะกิดอยากซื้อชูนกุนเด้แต่สุดท้ายก็ไม่มีการยื่นข้อเสนอใดๆ แล้ว ถ้าเรือใบยื่นข้อเสนอและได้กุนเด้มาอยู่กับแมนซิตี้ล่ะครับ จะเป็นยังไงเราไปดูกันดีกว่ากับรายการ What if Man City ผลงานของชูนกุนเด้แบ็คขวาตัวเก่งชาวฝรั่งเศสจากสโมสรบาร์เซโลนาวัย 26 ปีในฤดูกาลที่แล้ว สถิติลงเล่น 49 นัด ยิง 4 ประตู 8 แอสซิสต์ ส่งบอลสำเร็จประมาณ 86.7% เข้าสกัดสำเร็จประมาณ 54 ครั้ง บล็อกลูกยิงประมาณ 18 ครั้ง และดวลชนะ 54% ซึ่งจากผลงานคร่าวๆ ก็ดูดีอย่างมากเลยล่ะครับ ถ้าได้มาอยู่ในมือของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าล่ะ 1 ครับแมนซิตี้อาจได้แบ็คขวาที่มีประโยชน์ได้ทั้งเกมรับและเกมรุกเผลอๆสามารถยืนเป็นเซนเตอร์แบ็ค และแบ็คซ้ายได้อีกเลยครับ ซึ่งเข้าสไตล์เป๊ปมากๆเลยแหละครับ ที่ชอบให้ผู้เล่นแนวรับปรับตำแหน่งได้หลากหลายเวลาแมนซิตี้บุก เขาสามารถดันขึ้นเป็น invert full back ได้ 2. เขาน่ะสามารถลงมาเล่นเกมรับได้ทันจากสปีดที่จัดจ้านและการสกัดบอลที่แม่นยำแหละครับ เวลาที่แมนซิตี้คอบอลกองหลังแมนซิตี้นั้นมักจะดันขึ้นมาสูงครับ ทำให้บางทีนั้นอาจจะทำให้แมนซิตี้นั้นเสียบอลกลางทาง กุนเด้อาจจะมาช่วยในปัญหาตรงนี้ครับด้วยความเร็วของเขาที่สามารถอาจจะเข้าแท็กเคิล ผู้ต่อสู้ได้อย่างแม่นยำแหละครับผม ด้วยความที่เขาเนี่ยอยู่ในลาลิก้าทำให้เขานั้นมีประสบการณ์เจอกับทีมใหญ่เช่นเรอัลมาดริด แอตมาดริด หรือว่าจะเป็น UCL ก็จะเป็นอินเตอร์มิลาน หรือว่าปารีสแซงต์แชร์แมนครับ เนื่องจากว่าแบ็คขวาในตอนนี้นูเนสที่เป็นกองกลางแล้วมาเล่นเป็นแบ็คขวาที่ซื้อมาจากวูฟแฮมตันก็ยังคงมีประสบการณ์ในการเจอทีมใหญ่อย่างน้อยครับผมรวมถึงริโก้ลูวิสและคูซานอฟ ถึงแม้ว่าคูซานอฟจะเคยเจอกับมาดริดและเคยเก็บวินิได้อยู่หมัดก็จริงแหละครับ แต่ก็ยังไม่เคยเจอทีมที่ใหญ่ขนาดนี้เท่ากุนเด้มาก่อนแหละครับผม ทำให้ ประสบการณ์ของกุนเด้อาจจะช่วยให้ทีมนั้นยกระดับเรื่องเกมรับมากขึ้นนะครับ คลายความกังวลแก่แมนซิตี้ในตำแหน่งแบ็คขวา อย่างที่ว่าไปแล้วครับแฟนบอลแมนซิตี้เนี่ยค่อนข้างกังวลในตำแหน่งนี้เป็นพิเศษไม่ว่าจะเป็นนูเนส ลุยส์ ที่เดี๋ยวปีเข้าปีออกถ้ากุนเด้มาเนี่ยอาจจะช่วยคลายกังวลได้แน่นอนแหละครับ เนื่องจากฝีเท้าของเขานั้นเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยแหละครับผมเห็นได้ว่าจากข้อดีถ้ากุนเด้มาจะเป็นอะไรที่ดีมากแหละครับทำได้แบ็คขวาระยะยาวอีกด้วยแต่ถ้าข้อเสียล่ะครับ อาจส่งผลต่อผู้เล่นนะครับหนึ่งเลยเราอาจจะไม่ได้เห็นคูซานอฟเล่นได้ดีในตำแหน่งนี้ครับซึ่งในฤดูกาลนี้ ไม่ว่าจะเป็นเกมที่เจอนาโปลีอาร์เซนอลหรือว่าแมนยูเนี่ยคูซานอฟเนี่ยเล่นได้ดูดีมากเลยนะครับ ถึงแม้เกมลุกจะเติมไม่ค่อยได้ก็เหอะแต่ก็ว่าเกมรับเนี่ยโหดมากๆเลยแหละครับ และเราเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นเซียนูเนสอีกด้วยแหละครับ และทำให้2คนนี้อาจจะต้องย้ายออกคูซานอฟเนี่ย ยังไม่ว่าเท่าไหร่ครับเพราะอย่างน้อยเนี่ยเขาก็ยังสามารถเล่นเซนเตอร์แบ็กได้แหละครับแต่นูเนสนี่แหละครับอาจจะไม่มีโอกาสได้ลงเพราะว่ากองกลางก็ตอนนี้ก็มีแน่นมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทิจานี่ไรเดอร์โควาซิตบานาโดไม่ว่าจะเป็นโฟเดนอะไรแบบนี้นะครับทำให้มีสิทธิ์ย้ายออกแน่นอนแหละครับผม จากทั้งหมดนี่คือข้อดีข้อเสียถ้าสมมติแมนซิตี้ได้กุนเด้เข้ามาในทีมจริงๆนะครับ แต่นี้นะครับเป็นแค่สมมุตินะครับผม ถ้ามาจริงนี้ดีมากๆเลยล่ะครับแต่ตอนนี้ก็ไม่ต้องกังวลอีกต่อไปแล้วครับเพราะตอนนี้อย่างน้อยเราก็มีคูซานอฟและเซียนูเนสที่ร่างทองหรือเปล่า แต่มีลุยส์อีกแล้วครับบอกเลยว่าไม่ต้องกังวลไป สำหรับวันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้กดไลค์แชร์และกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ What if ต่อไปจะเป็นของใครรอติดตามชมกันได้เลยครับผม